เรื่องย่อละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้าตอนที่ แปด ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันที่ สอง เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครรีรันใหม่ล่ารักสุดขอบฟ้าประจำคืนวันเสาร์วันที่ สอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นำเสนอให้ได้รับชมเป็นตอนที่ แปด แล้วครับโดยเรื่องย่อของละครในตอนนี้ถึงตอนที่มินตรานำแสดงโดยชวัลกร วัฒนพิสิทธิ์กุลต้องการที่จะให้มัทนานำแสดงโดยมีน พีชยาเสียชื่อเสียงในงานหมั้นดังนั้นเธอเองจึงคิดที่จะเอาภาพหลุดของมัทนาไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตแต่เธอเองทำที่เก็บข้อมูลหล่นหายซึ่งพระนางสาวิตรีนำแสดงโดยแก้วอภิรดีเก็บได้เมื่อเห็นภาพข้างในจึงได้นำไปอัดแล้วนำมาแจกในงานหมั้นเพื่อต้องการให้มัทนาเสียชื่อและไม่ให้ประชาชนชาวรายารับมัทนามาเป็นมเหสีของเจ้าชายมาคีนำแสดงโดยลุยส์ เฮดบัสัน
เมื่องานหมั้นมาถึง ปรากฏว่าบรรดาราชนิกูลและรัฐมนตรีหลายคนที่ได้เห็นภาพหลุดอันไม่เหมาะสมของมัทนา ก็ไม่เห็นด้วยกับงานหมั้น ซึ่งเมื่อคามินเห็นภาพก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของใครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน คามินคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของนายพลวิทูล นำแสดงโดย โอ ฐาปกรณ์ และสุเทษ นำแสดงโดย เอ อรุชา อย่างแน่นอน ทันทีที่มัทนาเห็นรูปของตัวเอง ก็ยอมรับว่าเป็นภาพของเธอเองจริงๆ ผนวกกับที่คามินเข้าไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ ทุกคนก็ยอมรับในตัวมัทนามากขึ้น
หลังจากที่แผนการของเจ้าหญิงสาวิตรีไม่สำเร็จนายพลวิทูลก็ได้วางแผนการใหม่ด้วยการให้สุเทพแอบไปปล่อยกันนิกาออกมาจากที่คุมขังเพื่อให้มาทำร้ายมัทนาอีกครั้งแต่สุดท้ายแล้วกันนิกากลับทำงานพลาดจนตัวเองตายคามินเองนั้นก็เริ่มรู้ตัวว่าหลงรักมัทนาเข้าแล้วจึงได้พยายามหักห้ามใจด้วยการหลบไปเยี่ยมอาจารย์แต่มัทนาก็แอบตามไปมินตราได้ทีจึงใส่ความว่ามัทนาหนีตามคามินไปเรื่องราวของละครจะเป็นเช่นไรต้องติดตามชม
ขอบพระคุณแหล่งข้อมูล ช่อง เจ็ด เอช ดี และละคร ดอทกูทิว